วิธีขยายจุลินทรีย์จาวปลวกแบบง่ายๆนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือจาวของปลวกนะครับ นี่คือปลายข้าวนะครับ อันนี้คือโอ่งมังกรนะครับ เอามาตั้งไว้ตากแดดเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เอาจาวปลวกเทลงในโอ่งไปก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราเทลงเสร็จแล้วเราก็เทด้วยข้าวสารปลายข้าวเลยนะครับ เทไปในโอ่งนี้เลยนะครับ พอเทเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำได้เลยครับ ถ้าเป็นน้ำประปาต้องทิ้งไว้ให้คลอรีนระเหยไปหมดก่อนนะครับ อันนี้เป็นน้ำบาดาลนะครับ สามารถใส่ได้เลยครับ การขยายวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำได้พอดีแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำแค่นี้พอนะครับ แล้วเราก็คนเลยครับ คนให้เข้ากันเลยครับ คนให้ปลายข้าวกับจาวปลวกเข้ากันเลยครับ คนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจาวปลวกเวลาเขาโดนน้ำ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มจมลงไปเองนะครับ นี่เราก็คนไปก่อนให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากที่เราคนเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็หาตะข่ายหรือแยงเขียวอย่างนี้ก็ได้ครับ เอามาปิดเอาไว้ กันพวกแมลง ปิดตากแดดอย่างนี้ไว้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นการขยายจาวปลวกแบบง่ายๆนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ ข้าวควรแดดนะครับ ต้องให้อยู่ตากแดดเลยนะครับ หมักตากแดดไว้ประมาณ 1 เดือน แค่นี้เราก็จะมีน้ำหมักจาวปลวกใช้อย่างเหลือเฟือแล้วครับ ขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิต ขอบคุณครับ